ตอนที่ หก สรุป หก หัวใจสำคัญของการขาย สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งในตอนสุดท้ายของซีรีส์ ขายร้อยคน ซื้อ เก้าสิบเก้า คนของอะกิระ คะกะตะ วันนี้เราจะสรุป หก หัวใจสำคัญของการขายแบบละเอียดที่สุด เพื่อให้คุณสามารถนำไปใช้จริงได้ทันที ตอนนี้จะเป็นการรวมทุกบทเรียนที่ผ่านมา ตั้งแต่ปรัชญาการขาย เทคนิคการฟังลูกค้า การนำเสนอ การรับมือคำปฏิเสธ และการสร้างความสัมพันธ์ หัวใจที่ หนึ่ง ปรัชญาการขาย การขายคือการมอบคุณค่า การขายไม่ใช่แค่การแลกเงิน แต่คือการช่วยลูกค้าแก้ปัญหา และมอบสิ่งที่ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น ตัวอย่าง ถ้าขายเครื่องทำน้ำร้อน อย่าเริ่มจากสเปกไฟฟ้า ให้เริ่มจากสิ่งที่ลูกค้าจะได้จริง คุณจะได้กาแฟร้อนทุกเช้าโดยไม่ต้องรอคิวยาว เรื่องเล่า นักขายคนหนึ่ง พยายามขายสินค้าด้วยข้อมูลเยอะๆ ลูกค้าไม่สนใจ แต่เมื่อเปลี่ยนมาเล่าถึงว่า ลูกค้าจะประหยัดเวลาและมีความสุขมากขึ้น ลูกค้ากลับซื้อทันที เทคนิคสำคัญ ขายด้วยคุณค่า ไม่ใช่ขายด้วยข้อมูลหรือฟีเจอร์ Action Plan หัวใจที่ หนึ่ง เขียนสรุปคุณค่าที่ลูกค้าจะได้รับจากสินค้าของคุณ ฝึกเล่าเรื่องโดยเน้นผลลัพธ์มากกว่าคุณสมบัติ หัวใจที่ สอง เข้าใจลูกค้า ฟังให้เป็น ถามให้ตรง การเข้าใจลูกค้าเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้การขายสำเร็จ ต้องฟังไม่ใช่แค่ได้ยิน แต่เข้าใจปัญหาและความต้องการแท้จริง ตัวอย่าง ลูกค้าพูดว่าไม่ว่าง แท้จริงแล้วอาจหมายถึง เขากังวลเรื่องปรับตัวหรือใช้งานสินค้าไม่ได้ เทคนิค ตั้งคำถามชวนคิด เช่น คุณรู้สึกว่าสินค้านี้ยุ่งยากไหมครับ Action Plan หัวใจที่ สอง ฝึกตั้งคำถามเพื่อเจาะใจลูกค้า จดความต้องการจริง ๆ ของลูกค้าไว้ เพื่อใช้ในการนำเสนอ หัวใจที่ สาม เทคนิคการนำเสนอ เล่าเรื่องให้ลูกค้าฟังแล้วสนใจ เล่าเรื่องแทนพูดเป็นข้อๆ เน้น คุณค่าและผลลัพธ์ของลูกค้าไม่ใช่รายละเอียดสินค้า ใช้ท่าทางและน้ำเสียงเพื่อสร้างความมั่นใจ ตัวอย่าง แทนที่จะพูดว่า เครื่องนี้มีหลายฟังก์ชัน พูดว่า คุณจะประหยัดเวลาทำกาแฟ สิบห้า นาทีต่อวัน และมีเวลาพักผ่อนมากขึ้น เทคนิคเสริม แทรกคำถามชวนคิด เช่น แล้วคุณล่ะ เคยเสียเวลารอเครื่องทำกาแฟนานขนาดนี้ไหม Action Plan หัวใจที่ สาม เขียนเรื่องเล่าสั้นๆ เน้นคุณค่าและผลลัพธ์ ฝึกเล่าเรื่องให้เพื่อนฟัง และสังเกตท่าทางและน้ำเสียงของตัวเอง หัวใจที่ สี่ การรับมือคำปฏิเสธ จากไม่เป็นใช่ ฟังคำปฏิเสธให้เข้าใจจริง ๆ ก่อนตอบ ยอมรับความรู้สึกของลูกค้า เช่น ผมเข้าใจครับว่าคุณกังวลเรื่องราคา ตอบด้วยคุณค่าและผลลัพธ์ ตัวอย่าง ลูกค้าบอกว่าแพง เราตอบว่า จริงครับ แต่ถ้าใช้เครื่องนี้ คุณจะประหยัดเวลาได้วันละ สิบห้า นาที เทคนิค เปลี่ยนคำปฏิเสธเป็นคำถามหรือข้อเสนอ เช่น ถ้าเครื่องนี้ช่วยลดเวลาทำงานได้ครึ่งหนึ่ง คุณจะสนใจลองใช้ไหมครับ Action Plan หัวใจที่ สี่ ฝึกฟังคำปฏิเสธและตั้งคำถามชี้ชัดปัญหา ตอบด้วยคุณค่าและผลลัพธ์ เสนอทางเลือกหรือชวนลูกค้าพิจารณาใหม่ หัวใจที่ ห้า การสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว ติดตามหลังการขายและใส่ใจลูกค้า ให้คุณค่าเกินกว่าที่ลูกค้าคาดหวัง เช่นคำแนะนำหรือของเล็กๆ น้อยๆ ตรงไปตรงมาและซื่อสัตย์ กระตุ้นให้ลูกค้าแนะนำต่อ ตัวอย่าง ลูกค้าที่ประทับใจมักบอกต่อเพื่อนหรือคนรู้จัก Action Plan หัวใจที่ ห้า โทรหรือส่งข้อความถามความพึงพอใจลูกค้าหลังซื้อ แนะนำวิธีใช้สินค้าให้เกิดประโยชน์สูงสุด กระตุ้นให้ลูกค้าแนะนำต่อเพื่อนหรือครอบครัว หัวใจที่ หก การสร้างความแตกต่างจากคู่แข่ง มุ่งเน้นประสบการณ์และความประทับใจของลูกค้า สินค้าอาจเหมือนกัน แต่บริการความใส่ใจ และการเข้าใจลูกค้าทำให้คุณแตกต่าง ตัวอย่าง ส่งคำแนะนำหลังการขาย หรือของเล็กๆ ที่ทำให้ลูกค้าประทับใจ เทคนิค สร้างความประทับใจที่ลูกค้าจำและบอกต่อได้ Action Plan หัวใจที่ หก สร้างความประทับใจเพิ่มเติม เช่น ของขวัญหรือบริการเสริม ทำให้ลูกค้าจำคุณและบอกต่อให้คนอื่น สรุปซีรีส์ ขายร้อยคนซื้อ เก้าสิบเก้า คน คือ การเข้าใจลูกค้า มอบคุณค่าและสร้างความสัมพันธ์อย่างยั่งยืน ถ้าทำครบทั้ง หก หัวใจ คุณจะขายได้อย่างมั่นใจ ลูกค้าจะกลับมาซื้อซ้ำและแนะนำต่อให้คนอื่นเองสำหรับผู้ฟังทุกคน ลองเลือกหัวใจแต่ละข้อและลงมือทำทีละข้อ จดบันทึกผลลัพธ์และปรับปรุงตามประสบการณ์ การขายไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเรามองเป็นการช่วยเหลือและมอบคุณค่าให้ลูกค้า ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์นี้ ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสุดท้าย หวังว่าทุกบทเรียนจะช่วยให้คุณเป็นนักขายที่ลูกค้าไว้วางใจ สนุกกับการขายและประสบความสำเร็จมากขึ้นครับ